สวัสดีครับ ชวนชมรถครอบครัวน่าใช้หนึ่งคันนะครับกับ เอส ยู วี ตัวนี้นะครับไม่ใหญ่ไม่โตนะครับใช้งานกระทัดรัดใช้ได้สบาย Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ ออโต้น้ำมันล้วน เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบ ครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนใช้งานโดยประมาณ ผ่อนได้ สี่พัน ผ่อน หก ปีนะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ รถอยู่แถวรามคำแหง รถโดยรวมสภาพสวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้าง รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยครับ เน้นใช้งานนะครับ รถครอบครัว เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งขนาดกลางๆนะครับ เน้นใช้งานสบายๆ เติมน้ำมันไม่แพงครับตัวนี้ สภาพโดยรวมสวยเลยครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ครบเช็คมาทุกระบบพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้อง book service อยู่ครบ ใครที่กำลังหารถครอบครัวไปเช็คไปชมดูได้เลยครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอด กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็จะมีแอร์แถวสองนะครับ เนี่ยที่นั่งเจ็ด ที่นั่งนะครับ โดยรวมก็ข้างหลังก็น้องๆหนูๆนั่งได้สามคนโดยประมาณนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานก็ไว้ใช้งานค้าขายเดินทางท่องเที่ยวใช้ได้ครับ รถสภาพสวยมากๆนะครับ แอร์ข้างบนนะครับ แอร์ราว เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย แอร์ออโต้นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วน รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบ ใครที่กำลังหาใช้งานก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้ครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่เป็นเงินสดก็เจรจาต่อรอง เครดิตดีนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถ สองพัน ครับ ก็นำมาฝากเผื่อจะมีสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวกับ เอส ยู วี ทรงกระทัดรัด เขาจะเรียกว่าบางทีเขาก็จะเรียกว่า เอ็ม พี วี บางทีก็เรียก เอส ยู วี ฉะนั้นผมก็ต้องฝากไว้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อ แต่ที่แน่นอนคือรถคันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งขนาดกลางๆไม่ใหญ่ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง พันห้าร้อย เน้นใช้งานสบายๆครับ เดินทางใกล้ไกลก็ไปกันได้ทางบ้านนะครับ ค้าขายท่องเที่ยวก็ใช้ได้ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบภายในงามๆ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานเน้นผ่อนเอาไปใช้งานสบายๆครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ก็กว้างนะครับ มีพื้นที่โดยประมาณก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับรถครอบครัวเน้นประหยัด เน้นประหยัดนะครับ เพราะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย แต่ได้พื้นที่ขึ้นมานี่นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า S ถือว่าเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบ ครับ รถสภาพพร้อมแบบนี้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอด รถอยู่แถวรามคำแหงนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ โดยรวมก็ฝากไว้นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Avanza นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ สวยสมบูรณ์ พร้อมขับครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ